สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวอารีวาจาสัตย์ค่ะ เป็นตัวแทนของวัดบ้านหนองหลักค่ะ
โอ้สาธุ ประทับใจอะไรคะที่มาที่นี่จ้ะ
ประทับใจค่ะ เพราะว่ายังไม่ได้เคยมาแบบนี้ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกแต่ที่วัดหนองขุยพวกบ้านหนองหลักนี่จะมาประจำและก็มาอบรมนี่คือเป็นครั้งแรกและได้ พบ พวก ท่านอาจารย์ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับธรรมะ แล้วก็เกี่ยวกับกฐินสะสมวัดเป็นครั้งแรกเลยค่ะดีใจมากเลยค่ะ
โอ้
แล้วก็ได้เป็นบุญมากค่ะที่ได้มา
โอ้รู้สึกเลยโอ้
ค่ะรู้สึกเลยค่ะ
รู้สึกด้วยตัวเองเลยโอ้นี่แหละก็ว่ากินเขาและอิ่มจากของเนาะหมูเลยค่ะค่ะต่อไปค่ะจะไปชวนบวชไหม
ค่ะ ชวนค่ะ เพราะมีญาติที่อยากบวช
โอ้มีญาติอยากบวชจะชวนได้มาได้แล้วที่โอกาสนี่ นี่โอเคโอเค แล้วฝากอะไรถึงหลวงพ่อเรา
ก็ ดีใจค่ะที่ได้มาร่วมงานที่วัดหนองขุยมาประจำเพราะว่ากลุ่มนางรำบ้านหนองหลัก ท่านจะชวนมาประจำแล้วก็ท่านจะจัดสถานที่รอแบบนี้ประจำมาก็คือมาพร้อมมีพร้อมทุกครั้ง
พร้อมเลย
ไม่ว่า อาหารสถานที่แล้วก็เครื่องดื่มท่านบริการเต็มที่เลยค่ะ
โอ
ประทับใจมากเลยค่ะ
้ ความกว้างขวางและบุญบารมีของท่านเนาะโอ้
ค่ะ
นี่ก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันได้มาสัมผัสเนาะถ้าพอสัมผัสเท่ากับโมโหเนาะโอ้
ค่ะ ค่ะ
สุดยอดสุดยอดมีอะไรอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้ว
แต่วันนี้อิ่มบุญมากเลยนะคะอาจารย์
อิ่มบุญมากบ้าต้องเลยติ
ใช่ค่ะ
เพิ่นก็หนีเมื่อเท่าละนะ
วันนี้อิ่มบุญมากเลยค่ะ
อ้าวคนที่อยู่คนมือให้เพิ่นแน่
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
นี่สาธุค่ะ อ้าว